โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับ ก็วันนี้จะมาลองพากย์เกม Starcraft 2 นะครับ แมตช์นี้เป็นการต่อสู้ระหว่าง terran กับฝ่าย zerg นะครับ terran มาโดย Heromarine ครับ สุดยอด Speed Marine นะครับ โคตรเล่นโคตรเก่งเลยนะครับ กับโซล่าครับ zerg ครับผม เริ่มต้นมาครับก็เนี่ยครับโซล่าครับเป็น zerg ครับ แล้วมาที่ Heromarine ครับ เป็น Blue Terran ครับนี่ครับแล้วครับก็มาแล้วครับเกมมานะครับ ก็เปิดมาที่ barrack ก่อนครับ ทาง zerg ก็ทางโซล่าครับ ก็เอา Overlord ครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปobserve นะครับโอ้วิ่งมา 2 ตัวรับแล้วมีการเช็คตัว proxy barrack ด้วยครับเผื่อโดน proxy ครับเนี่ยฮะแล้วขึ้น pool มาแล้วครับสำหรับทางโซล่าครับ ดูกันนะครับว่าวันนี้จะมาแผนไหนครับนี่ครับเพื่อความปลอดภัยครับเช็คก่อนครับว่า zerg เนี่ยเป็นเผ่าที่เหมือนจะบุกดีครับ แต่ว่าการเล่น meta ในช่วงนี้ครับก็คือเล่นรับก่อนครับ แล้วค่อยตามมาบุกทีหลังครับ ทาง Heromarine ครับ ส่ง SCV มาสำรวจแล้วครับ ก็เป็นการเล่นแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือ ไปสำรวจช่วงประมาณ 1 นาทีครึ่งครับ เพื่อดูว่าเขาจะเล่น tech อะไรพิเศษหรือเปล่านะฮะ นี่ครับก็เป็น command center ที่ 2 ครับ แล้วไปแล้วครับ เก็บแร่แล้วไปแล้วฮะ เช็คแล้วครับ โอเคครับ เห็น hatchery แล้วครับ เห็นที่ 2 แล้วครับ ก็แปลว่าไม่มีอะไรแปลกๆครับ แล้ว unit harass ที่ดีที่สุดในเกมของตัว Heromarine มาแล้วฮะ ตัว Reaper ครับ timing ต้องไวครับ จะต้องมา harass ก่อนที่ตัว Queen จะเกิดนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ เพราะไม่มี unit ไหนของ zerg สามารถต่อต้านทาง Reaper ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับต้อง ทาง zerg ก็ต้องเนี่ยครับ ต้องค่อยๆคลายค่อยๆหลบครับ นี่ฮะ อย่าให้เสียหายครับ นี่ครับ เสียได้ตัว 2 ตัวครับ รอ Queen มาครับ รอให้ Queen เกิดครับ แล้วมาแล้ว Queen มาแล้วครับ นี่ฮะ พอ Queen มาปุ๊บ Reaper ต้องถอยแล้วฮะ ครับ โอเคครับ Queen มาถึงก็ประคองครับ ประคองครับ ปกป้องลูกๆไว้ฮะ โอเคครับ Heromarine ครับ น่าจะขึ้นในส่วนของ Factory แล้วฮะ โอ้โหสอง Queen เลยครับสอง Queen นะฮะ ทีนี้ กระจายไปครับ Reaper ก็มารอชาร์จพลังครับ Creep Tumor ครับ ค่อยๆ ขยายแผ่น creep ไปเรื่อยๆครับ Creep Tumor นี่ดีมากนะ ถ้าสมมติว่า ถ้าขยายได้กว้างเนี่ยนะครับ มันทำให้เราเห็น vision ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัว mobility ของ unit zerg ทุกตัวเนี่ย ที่วิ่งบน creep เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นถึง 30%เลยนะครับ ครับทาง Reaper ก็มากัดกดครับไม่ให้ขยายง่ายเกินไปฮะ ระหว่างนั้นก็ทำการสร้างครับนี่ครับ หามาป่วนเรื่อยๆครับทำให้ทางโซล่าครับต้องมาเปิดหน้ารับอย่างเดียวครับ โหเป็นอะไรเนี่ย เป็น one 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 ครับ1 barrack 1 factory แล้วก็1 starport ครับ แล้ว Hellion มาแล้วฮะ Hellion 2ตัวเหรอฮะ จะวิ่งเข้าไปใน mineral line หรือเปล่าครับ นี่ครับ2 Hellion ครับ1โอ้โห แล้ว ที่3ครับ hatchery ที่3เนี่ย morph หลบครับ นี่ครับ เทคนิคระดับ pro player ครับ นี่ครับ morph หลบ damage ฮะ จะเสียเงินนิดหน่อยครับ แต่ว่าดีกว่าเสียตัวโดนไปเลยครับ เอาละครับ แล้ว Overlord มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ Overlord ต้องเช็คครับเขามี tech อะไรพิเศษไหมครับ แล้วหน้าบ้านก็ตีกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยฮะ เอาครับ เซิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟตัวนี้ตายได้ครับ ตอนนี้รู้ข้อมูลหมดแล้วครับ ไม่มี tech พิเศษอะไรครับ ไม่มี rush battle cruiser อะไรทั้งสิ้นครับ โอ้โห แล้ว Banshee มาครับ Banshee นี่ยิงแรงมากครับ และแถมหายตัวได้ด้วยครับ แล้ว ทาง HeroMarine ครับ อัพ tech Cloak มาครับ Cloak คือการหายตัวครับ ทำให้ถ้า unit ที่ไม่มี detection ครับ ไม่สามารถมองเห็นได้ครับ จะโดนตีฟรีไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แล้วตอนนี้ creep เหมือนจะ spread ออกไป1ใน3ของ map แล้วครับ ทาง HeroMarine ต้องแล้วครับ แล้วนี่ครับ รวมมากี่คันเนี่ยครับ Hellion ตัวนี้ นี่ครับมาแล้วครับ ปูนปูนครับ รถไฟครับ ไม่ใช่ <laughs> มาแล้วไถเข้ามาครับ หลอก Queen หลอกขึ้นหลอกลงครับ เย็บซ้ายเย็บขวาครับ นี่ครับ ขึ้นชื่อเรื่องการเนี่ยครับ ตบซ้ายตบขวา เล่นปวดประสาทไปอยู่แล้วครับสำหรับ HeroMarine ฮะ โอเคครับ ยังไงครับตรงนี้ เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ครับ เจอ Queen ดักครับ นี่ครับ Banshee ครับ ต้องใช้ Banshee ครับ Banshee อ้อมหลังครับ Banshee อ้อมไปทาง mineral line ครับ Queen ก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับ defensive ครับ ปกป้องลูกๆของนางไว้ครับ พร้อมกับขยาย creep ออกไปครับทำให้ถ้า creep กว้างเนี่ยก็จะได้เห็นศัตรูก่อนครับพอเห็นศัตรูก่อนปุ๊บก็จะเลือกตัวมาตั้งรับได้ง่ายขึ้นมากๆฮะ โอ้ Overlord Overlord เนี่ยครับ หายตัวมาแล้วครับ หายตัวมาแล้วครับ เช็คครับ ตอนนี้เห็น hatchery ที่ 4 แล้วครับ เห็นแล้วครับ แต่ว่ายังไม่สนใจครับ จะไปเล็งที่ mineral line ครับ นี่ครับหนึ่งคลิกหนึ่ง kill ครับ โอ้โหแล้วเห็นแล้วฮะ เห็น Spore Crawler ครับ Spore Crawler มันเห็น Banshee นะครับ โอ้โหล้มเลยไหมฮะ โอ้โหเกือบล้มครับ เลือดเหลือแดงแล้วฮะ โอ้โห แล้วระหว่าง Banshee เล่นก็เนี่ยครับ มาต่อนี่ดีกว่าครับทุก save ครับฐานใหม่ brand new ครับเคลียร์ง่ายครับ โอ้โหแล้ว Queen มาฮะ Queen จะมาสู้เหรอฮะเอา Overseer มาด้วยครับ เอา Overseer มาเนี่ย Overseer ด้านหลังนี่จะทำให้มองเห็นนะครับ unit ล่องหนครับ Banshee ก็ต้องถอยไปครับแล้วมาครับเป็น Baneling ครับ เป็น Baneling ครับ Baneling มาสู้กับ Hellion อย่างนี้จะไหวไหมฮะ แล้วโอ้โห drop มาแล้วครับเป็น Marine drop เหรอครับ มาครับนี่ครับเป็นล้านครับเป็นล้านเลยเหรอฮะ Zergling กับ Baneling ครับ ตอนนี้ก็คือ harass อยู่3จัง3จุดครับมี Banshee ครับมีตัวของ Medivac ครับยานขนส่งครับเนี่ยครับที่จะมา drop พวกนี่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนล้อมปุ๊บก็เก็บขึ้นครับสวยฮะ นี่ครับต้องไม่ให้ล้อมนะถ้าโดนล้อมนี่ตายเลยนะครับทหารตายหมดเลยนะครับ นี่ครับทางโซล่าก็ต้องไอ้นี่ไปครับโอ้โหเริ่ม production line ครับ5 barrack ครับ5 barrack 1 factory ครับ1 starport ครับวันนี้เป็นคนจัดๆเลยครับแล้วอัพ tech คนมาด้วยครับ Marine เลือดเพิ่มขึ้นอัพแล้วฮะใกล้เสร็จแล้วฮะ นี่ Marine 9คนครับตอนนี้ โอ้แล้วเนี่ยครับต้องเผา creep tumor เรื่อยๆครับต้องพยายามเผา creep tumor เรื่อยๆครับไม่ให้ทาง Zerg ครับขยาย creep ง่ายเกินไปครับ นี่ครับเคลียร์ให้ออกให้หมดครับใช้สแกนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับ ทาง Zergling ก็เนี่ยครับจะพยายามจะล้อมครับนี่คือสูตรมาตรฐานแล้วต้องล้อมแล้วไปเลยครับ ดีครับเก็บขึ้นมาได้ครับไม่งั้นล้มครับแล้วนี่อีกหน่วยนะนี่คืออีกหน่วยหนึ่งนะฮะนี่คือภาพนี่คืออีกหน่วยหนึ่งครับนี่ครับ นี่คือบุกไม่พักเลยครับบุกยับยับครับบุกจนลืมโลกที่กว้างใหญ่ครับนี่ล้อมอีกแล้วครับล้อมอีกแล้วพอล้อมเสร็จก็เก็บไหมฮะเก็บครับโอ้เก็บครับ โอ้โหในนี้โซล่าไม่ไหวแล้วครับเอา Hydralisk มา Hydralisk ตัวนี้ครับเป็นคล้ายๆ Hydra ตัวนี้ครับมันจะสามารถตี unit ที่บินได้ครับ โอ้โห Hero Marine เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับไม่หยุดไม่หย่อนครับขอหน่อยครับขอหน่อยเถอะพี่ครับขอเสียบขอเสียบไม่ครับ drop drop ยกยก drop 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 ยกยกครับ เอาลงมาฮิวใหม่ครับสวยครับ ต้องขยาย creep ออกไปครับแล้ว มาทำไมครับ Reaper ตรงนี้ รวมฝูงครับรวมฝูงรวมฝูง โหรอบนี้ทาง Hero Marine เอา Siege Tank มาด้วยครับ Siege Tank นี้จะช่วยในการยิงอยู่ในระยะไกลครับโหแล้วมากันได้ฮึบเลยครับ Marine ตรงนี้ ต้อง split ออกครับถ้าเจอ Baneling ระเบิดตั้มตั้มตั้มนี่คือเท่าไหร่ก็ล้มครับ นี่ครับเป็นการ split ออกครับนี่ครับสวยครับสวยครับนี่คือการ split ออกครับเพราะว่าตัว Baneling ไอตัว unit สีเขียวครับมันจะระเบิดเป็นหมู่ครับเนี่ยครับ ทาง Hero Marine ครับเนี่ยครับแยกทหารออกเป็นหน่วยเล็กๆหลายๆหน่วยครับนี่ครับช่วยๆกันช่วยๆกันเคลียร์ครับนี่ครับ แล้วเวลาเขาฉีดยาเขาจะฉีดยาเป็นส่วนๆนะครับ นี่ครับจุดเล่นดีมากครับแยกมาแยกในส่วนของทหารออกครับ นี่ครับบุกบนบุกล่างบุกบนบุกล่างครับโอ้โหสวยฮะตัวนี้ นี่ครับแล้วเล่นในพื้นที่ค่อนข้างดีครับเล่นกับแนวแคบซอกตอกซอกซอยครับ นี่ครับแล้วฮิวค่อยๆค่อยๆออกไปครับแล้วมี รถถังครับตัว siege tank ครับ support อยู่ด้านหลังฮะโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับแข็งหน้าไปแล้วเอามาเติมครับ แต่ก็มาเติมครับ ค่อยๆจ่ายครับค่อยๆจ่ายดีมากครับเล่นดีมากครับนี่ครับทางโซล่าก็อ้อมมาล่างครับ นี่ครับรู้ครับว่าอยู่ข้างหลังกันครับนี่อ้อมมาเลยครับนี่อ้อมมาเรียบร้อยครับมาได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับ โอ้โห โอ้โหเต็มข้อครับ นี่ครับแล้วยังไงฮะ โอ้แล้วยังเหลือครับยังเหลือครับแต่รถถังหมดแล้วนะรถถังเหลือคันหนึ่งครับ แล้ว Librarian มาครับ ต่างเป็น defensive mode ครับแต่มันพอไหมฮะมันไม่เหมาะกับการสู้กับ Zergling ครับ Liberator ตัวนี้ครับ โอ้มันสู้กับ unit ใหญ่ครับแล้วหมดเลยครับ น่าจะหมดแล้วครับตัว Marine ครับ Hero Marine หมดแล้วครับมี siege tank 2 layer ฮะ หมดครับ โอ้ไม่หมดแล้วไม่ครับขออีกหน่อยนึงครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหทาง โซล่าก็มีตัว Lurker ครับเนี่ยครับมันจะมุดดินครับมันจะมุดดินครับแล้วแทงหนามขึ้นมาครับทำให้ แล้ว damage มันเป็นแถวเป็นหมู่ครับทำให้ทาง unit ทหารของทาง Hero Marine ครับค่อนข้างสู้ยากครับ แล้วมุดดินนี่ถือเป็นหายตัวอย่างหนึ่งด้วยครับต้องสแกนเช็คเท่านั้นครับถึงจะยิงได้ครับ ยังไงดีครับโอ้แล้วมุดดีครับมุดไม่โดน Liberator ด้วยครับ นี่ครับแล้วม็อบ baneling ตรงนี้เลยเหรอฮะโอ้สแกนเช็คจะบุกครับจะเอาครับ Hero Marine จะเอาครับ โอ้โหแล้วบวกไม่พักครับนี่ครับ Viper ครับลากเข้าไปครับลาก Liberator ครับ Viper คือไอตัวหางเมื่อกี้ครับที่มันแลบลิ้นชักไปได้ครับ โอ้โหมาแล้วฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วหมดแล้วครับทหารของทาง Hero Marine ครับล้มครับถือว่าบุก ถือว่าได้ไปเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าก็ต้องเสียไปเยอะเช่นกันครับ ได้การ space creep หรือว่าการ สร้างพื้นที่ของ zerg ครับลดลงไปได้เยอะครับแล้วบุกมาอีกหนึ่ง wave ครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับคนพากย์นี่พากย์ครั้งแรกครับต้องเจอเกมที่มันระดับนี้เลยแหละฮะ โอ้แล้วยิงครับยิง creep tumor ออกไปครับเคลียร์ออกไปฮะ โอ้แล้วสแกนครับเนี่ยเจอ Lurker ครับต้องเคลียร์ก่อนฮะสวยครับต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับเพราะว่ามันทำ damage หนักครับ Siege tank ตั้งแล้วครับเป็น1 layer 2 layer เรียบร้อยครับขยับค่อยๆขยับเข้ามาครับ Liberator ตั้งครับต้องระวัง Viper ด้วยครับ Viper นี่ตอนอันตรายข้างในมี Lurker แล้ว Lurker มัน ยิงไกลมากครับไอ้หนามที่แทงขึ้นมาแล้วยิงไกลและแรงครับ ต้องสแกนครับแล้วใช้แท้งครับหรือว่าใช้ siege tank ครับช่วยจัดการครับ Liberator คุมนี่ครับโดนดูดเข้าไปอีกแล้วครับนี่ครับโดนชักเข้าไปหนึ่งชักหนึ่งศพครับ ชักอะไรมาก็ล้มครับชัก siege tank มาก็ล้มครับเนี่ยมาอีกแล้วครับจะเอาอีกแล้วครับจะเอาอีกแล้วครับ จะเอาอีกแล้วฮะโอ้โห ไวเหลือเกินฮะ เข้ามาปุ๊บ ฉีดยาแล้วเนี่ยครับขโมยขโมยครับขโมยขโมยครับโอ้โหดูดิดูการขโมยครับขโมยรถถังทีละคันทีละคันทีละคันจะเข้าปะล่ะ เข้าก็โดนครับเนี่ยเข้าก็โดนเสียบอย่างเงี้ยฮะโอ้โหแล้วกลายเป็นโซล่ากันได้เฉยครับ นี่ครับระหว่างไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นด้วยแล้วครับขี้โกงครับขโมยครับ Liberator ก็เนี่ยครับมาขโมยมา harass ครับ เนี่ยการตี โซล่าอยากบุกบ้างครับโดนบุกมาตลอดชีวิตครับขอบุกคืนบ้างครับ โอ้โห นี่ครับเปลี่ยนมุมฮะเปลี่ยนมุม ยังไงต่อดีครับโอ้โห มันวุ่นวายจริงๆครับตรงนี้ มันไม่เข้าครับมันบุกไม่เข้าครับแต่นี่คือตั้งหน้าบ้านแล้วครับนี่คือส่วนหน้าบ้านของทางโซล่าแล้วฮะ ถ้าผ่านเซตนี้ไปได้ก็อยู่ได้แล้วครับ Liberator ตัวนี้โดนเคลียร์ไปแล้วครับ Viper ตายไปหนึ่งครับ โอ้แล้ว อยู่ไหมครับโซล่าหลุด macro ไปนิดนึงฮะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เยอะกว่าแล้วครับเข้าไปประชิด siege tank ได้ไหมฮะ ขอแค่เข้าไปจะประชิด siege tank ได้ครับ siege tank นี่ยิงไกลที่สุดแล้วเป็น unit ที่ยิงภาคพื้นที่ยิงไกลที่สุดแล้วครับ แต่ข้อเสียคือมันต้องเนี่ยมันต้องรอจังหวะการตั้งครับแล้วพอจังหวะการตั้งเนี่ยมันจะทำให้ zerg เนี่ยสามารถบุกเข้ามาได้ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับตั้งท่าครับ สแกนครับต้องสแกนครับต้องสแกนแล้วก็ siege tank เนี่ยมันระยะมันไกลกว่า Lurker ครับทำให้สามารถขยับเข้าไปได้ครับ แล้วหูรถถังมาเสริมแบบเยอะเลยครับ ฝั่งข้างบนก็โซล่าก็บุกไปด้วยครับอยากจะไป harass ในส่วนของแนว mineral ครับตัวเก็บแร่ครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับโซล่าต้องเคลื่อนบนต้องยอมทิ้งตัว hatchery ตัวนี้แล้วฐานเก็บแร่ตรงนี้ครับโอ้โห นะครับเสียไปแล้วครับตรงนี้ทำให้ตัว income ครับลดลงไปอย่างมากเลยครับตรงนี้ ย้อนกลับไปครับแต่ว่ายังเหลือฐานเยอะอยู่ครับระหว่างนี้ครับทาง HeroMarine ระหว่างบุกครับก็ขยายฐานไปด้วยครับโอ้วัดอามาโคครับ โอ้ army ตอนนี้มา HeroMarine นำอยู่ครับ100 100 ต่อ 80ครับโอ้แล้วสู้กันอย่างนี้ โอ้ไม่ครับ siege tank ยิงครับยิงยับยับครับถ้าเป็นภาคพื้นนี่เสร็จ siege tank หมดครับ เรียบร้อยหมดฮะ siege tank หมดแล้วครับหนามยอกหนามบกเรียบร้อยโอ้โห กลายเป็นพลัง zerg ครับต้านไว้ได้ครับ โอ้แล้วมาไล่เก็บเลยครับ siege tank siege tank siege tank อีกแล้วครับเคลียร์ไม่หมดไม่สิ้นครับมันเยอะเหลือเกินครับ layer 1 layer 2ครับ จะหนีก็หนีลำบากครับระยะมันไกลครับ ถ้าจะเข้าต้องเข้าสุดครับสำหรับ siege tank ตัวนี้ โอ้โหมันเหลือเกินครับเห็นลงไม่ได้ครับมี zergling ดักอยู่ครับให้ลงฮะ โอ้โหแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับไม่เอาตัวนี้ก็ได้เอาข้างบนก็ได้ครับ HeroMarine ตอนนี้ไปสร้างสุมกำลังมาใหม่ครับ army drop ลงไปเลยครับเมื่อกี้ army นำอยู่ครับตอนนี้กลายเป็น army ตามแล้วครับเหลือ65 unit เท่านั้นครับสำหรับ unit ทหารครับแต่ว่า worker ไล่กันครับที่70ครับ income ทางโซล่าตอนนี้นำแบบ2เท่าเลยครับ 2,800 ต่อ 1,400 ครับ ก็เอากำลังทหารที่มีครับกับ Mobility ครับก็คือการเคลื่อนที่ครับ ใส่ตัวของ Medivac ครับยานขนส่งครับทำให้เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างไวครับกับกลุ่มทหารกลุ่มนี้ครับ เคลื่อนที่ได้ไวฮิลได้ครับดีมากครับเป็นสิ่งที่เหมาะกับ ของทาง Terran มากครับ อันนี้ Zerg ก็โอ้โห เป็นในส่วนของ Lurker ครับ Lurker ตั้งครับเพราะได้เปรียบในส่วนของทหาร marine ครับอาจจะต้องหา tech อื่นมาครับ ตัวในส่วนของ sniper ฮะพวก Ghost ครับจะมาสู้ Lurker ได้ครับแต่ว่ายังไม่เห็นใน production line ครับว่าจะเอามาหรือเปล่าครับ มันต้องใช้อีก tech หนึ่งฮะ เนี่ยครับป่วนไปเรื่อยครับมีอยู่นิดเดียวครับป่วนทหารแบบเยอะแยะมากฮะ ทำให้ทางโซล่าต้องเคลื่อนพลไปมาครับไม่งั้นจะเสีย income ฮะ กลายเป็นคนละครึ่ง map ครับตัวทางของ HeroMarine ครับก็เก็บได้ไวครับแล้วยังไงครับตรงนี้ มาสำรวจเช็ค map ครับมีอะไรพิเศษ tech อะไรพิเศษป่ะครับเพราะว่า zerg นี่ต้องหาข้อมูลตลอดเวลาครับเพื่อจะได้หา unit มาแก้ทางครับ ส่ง spy ครับ spy รู้ไหมครับ HeroMarine รู้ไหมฮะ รวมกลุ่มครับรวมกลุ่มนี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เห็นครับเห็นครับไม่งั้นหนอนโผล่เข้าบ้านครับ เกือบแล้วเกือบแล้วครับดีนะยังสายตาไวฮะสำหรับทาง HeroMarine ครับ โอ้ยมาฮะแล้วแย่งมาอีกแล้วครับตั้งอีกแล้วเขาจะเอาอีกแล้วครับบวกอีกแล้วครับ โอ้โหบ้าสงครามครับตัวนี้ เหมือนไม่เคยสู้กับใครมาก่อนครับเหมือนไม่มีเพื่อนเล่นครับมาเล่นได้ก็เล่นเต็มที่ฮะ โอ้โหเยอะเลยครับตัวนี้ เนี่ย Terran ต้องเซตก่อนครับต้อง set fight กับแล้วนี่ครับ ทางโซล่าเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องสู้ fight นี่ก่อน fight ใหญ่ครับต้องสู้ fight ใหญ่ตรงนี้ก่อนครับ โอ้แล้วโอ้โหแล้ว siege tank เราออกมา3ตัวครับ ยับครับ มาครับมาแล้วฮะ โอ้จะเป็น harass หลังบ้านด้วยครับ HeroMarine เอาไงครับจะกลับไปกันบ้านไหมฮะ ต้องสแกนครับแล้วฆ่า lurker ตรงนี้ไปครับ ใน ไม่ไหวครับเนี่ยครับมันตีเป็นหมู่มันตีเป็นลายครับเป็นเส้นฮะ โอ้แล้วเคลียร์ได้เรียบร้อยครับกลับมาบุกใหม่ครับเคลียร์หลังบ้านเรียบร้อยครับเอาใหม่ฮะ ยังไม่เคลียร์ไม่หายครับต้องเคลียร์อีกนิดนึงครับตีให้แตกครับเรียบร้อยครับ SME ตีให้แตกฮะ ไม่ให้ขยายครับดีมากครับถือว่า HeroMarine เข้าใจครับเข้าใจ matchup ครับต้องพยายามการไว้แต่โอ้โหรถถังนี่มันอะไรวะเนี่ย supply เต็มกันทั้งคู่ครับ นี่ฮะทาง HeroMarine ต้องเคลียร์หลังบ้านตลอดครับเนี่ยมัน Nydus มันขึ้นเรื่อยๆฮะ ถ้าปล่อย Nydus เมื่อไหร่เขาโผล่ไปหลังบ้านนี่จะสู้ลำบากมากครับสำหรับทาง HeroMarine ครับ นี่ครับเคลียร์ฮะไม่มีครับ ก็หาร้านไปเรื่อยครับ Nydus ขึ้นทุกส่วนเลยฮะขึ้นทุกรูฮะ เอาเคลียร์ตรงนี้เคลียร์หมดปุ๊บมาอีก ไม่เคลียร์ Nydus Lurker มานะฮะมานะฮะเรียบร้อยมาแล้วโผล่ไหมฮะไม่โผล่ครับ เนี่ยครับหมดซ้ายมาขวาหมดขวามาซ้ายครับยังไม่ต้องใช้ unit เลยครับใช้ไอ้ Nydus Worm เนี่ยครับเจาะไปเรื่อยฮะ นี่ครับต้องเคลียร์ที่ต้นตอครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะขึ้นเมื่อมี vision ครับ Overseer ครับทำให้ทาง Nydus Worm มี vision ครับนั้นถ้าเคลียร์ตัว Overseer ไปเนี่ยมันก็จะไม่มี vision ให้โผล่ครับ โอ้โหแล้วตั้งรับกันอย่างเต็มที่ครับแล้ว siege tank set ก่อนไหมฮะ set siege tank ก่อนไหมครับ siege tank นี่อยู่ไกลมากครับต้องดึงมาครับ โอเคครับสแกนเคลียร์ creep tumor ไปครับบีบครับบีบให้ทาง zerg ครับขยายต่อไปไม่ได้ครับ zerg มันต้องการเงินครับ มาอีกแล้วครับ Nydus ครับ Nydus หลังบ้านครับ ระวังนะฮะต้องระวังนะครับ siege tank นี่โดนเอาอีกแล้วครับจะเอาอีกแล้วจะมาอีกแล้วครับเนี่ยขโมยครับ ขโมยครับขโมยทุกอย่างครับ ขโมยมาให้ยิงฮะโอ้โหไลท์จริงฮะตัวนี้ แล้ว HeroMarine ว่างก็มาเคลียร์ด้านล่างครับ ว่างก็มาเคลียร์ด้านล่างครับตรงนี้ ยิงเข้าไปครับเอาให้ล้มฮะ นี่ครับ Lurker มันช้ากว่า หน่อยครับ ไม่ใช่มันช้าครับระยะมันสั้นกว่า siege tank ครับ นั้นถ้าโดนนี่ก็คือ siege tank ก็สามารถขยับแล้วก็เบียดเล้งมาเรื่อยๆได้ครับ โอ้ HeroMarine เห็นแล้วว่าโดน harass แต่ว่าไม่สนใจครับเพราะว่ามัน damage มันน้อยครับไม่เท่ากับตอนบุกตรงนี้ครับทัพใหญ่ต้องไม่พลาดครับ ทัพใหญ่ต้องใช้พลังโฟกัสแบบเต็มที่ฮะ โอ้แล้วตาปืนทหารตอนนี้ Heromarine เอามาเต็มเลยครับแล้วตอนนี้ไม่มีตัวไหน siege tank ตัวไหนตั้งเลยครับโอ้ตั้งมาแบบโดนระเบิดชิ้นแล้วครับโดนประชิดแล้วครับโอ้ไปเสียจังหวะตรงนี้ครับไปเสียจังหวะตอนที่เปลี่ยนจาก siege mode เป็นโหมดธรรมดาครับ เนี่ยครับเข้าเละเทะเลยครับสำหรับ siege tank ตรงนี้ครับ โอ้โห จังหวะเดียวเลยครับ army ตรงนี้ เนี่ยครับลุกเครื่องมันลุกเข้าลุกออกไวกว่าครับมันโดน zergling โดน Hydralisk ดันไว้ให้ฮะ เรียบร้อยครับ Heromarine ตอนนี้โอ้โห army กลับมาที่51แล้วแพ้ไปเลยครับซับโอ้โห กลายเป็นพลาดจังหวะเดียวเลยครับจังหวะที่เปลี่ยนโหมดครับจาก siege mode นะไปเป็นโหมดธรรมดาครับจังหวะนั้นจังหวะเดียวเลยครับทำให้ พลาดนะครับทำให้เสีย army ไปหมดแล้วตามไม่ทันแล้วฮะตอนนี้ โอ้โห กดมาทั้งเกมครับสุดท้ายมาพลาดจังหวะเดียวครับ Heromarine ครับน่าสงสารมากๆฮะ โอ้โหจังหวะนี้เลยครับจังหวะที่ย้อนกลับไปครับ โอ้โหสุดยอดนะ สวยจังหวะดีมากครับโอเคนะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ เกมแรกนะครับที่ฝึกพากย์นะครับถ้าชอบไม่ชอบตรงไหนมีข้อแพ้ตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมทำเป็นคลิปแรกนะครับเจอกันครับรักทุกคนมากๆเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ